Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนมีนาคม ว่าชาวราศีพิจิกจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ นะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ อันไหนที่ตรงกับคุณก็เก็บเอาไว้ อันไหนที่ไม่ตรงก็ไม่ต้องเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในส่วนแรกนี้นะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีต ก่อนนะ Page of Wands ไพ่เดท The Moon Queen of Swords และก็ 5 เหรียญนะคะสำหรับไพ่ในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นนะคะ ได้ไพ่ Major Arcana 4 ใบนะคะ แล้วก็ไพ่ Minor หรือว่าไพ่เล็กเนี่ย 1 ใบเท่านั้นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันนะคะสำหรับไพ่ใบแรกเป็นไพ่ตัวตนของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ หรือในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีลูกนะคะ มีลูกบางคนนี่เรียนถึงจุฬาธรรมศาสตร์ด้วยซ้ำไปนะคะ เขาเป็นเด็กเรียนเก่งนะ สำหรับลูกของชาวราศีพิจิกหลายๆท่านเลยนะคะ แล้วเด็กคนนี้นะเขาเป็นคนที่ช่างสังเกต แล้วก็เป็นคนที่ช่างเรียนรู้ไวนะคะ หัวดีนะในเรื่องของการเรียนนี่เขาเรียกได้ว่าเป็นลำดับต้นๆของชั้นเรียนเลยก็ว่าได้นะคะ ถือได้ว่าเป็นลูกที่เรียนดีแล้วก็เอาใจใส่ในการเรียนนะถ้าจะไปสอบเข้ามหาลัยดังๆนี่เขาก็มีโอกาสที่จะสอบได้นะคะสำหรับไพ่ Page of Wands นั่นเองนะ แล้วในเรื่องของการทำงานนะคะชาวราศีพิจิกเองนั้นนะคะ ตัวคุณเองนะ คุณเป็นคนที่มีความคาดหวังในการทำงานอยู่พอสมควรนะในช่วง อดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ก็มองเห็นแล้วว่าคุณนั้นมีความสามารถที่จะสามารถแก้ไขปัญหาในทุกระดับนะไม่ว่าปัญหาในการทำงานมีมาแค่ไหนชาวราศีพิจิกนั้น รับมือได้เสมอนะคะ แล้วบางทีก็อาจจะมีความคาดหวังนะคะ ในการทำงานสูงไปหน่อยนะบางทีถ้าเกิดผิดหวังขึ้นมานี่ก็เสียใจมากๆนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ จะทำอะไรนี่ทุ่มเทสุดตัวนะคะ นะบางทีอาจจะผิดหวังได้ง่ายนะก็ขอให้หวังครึ่งไม่หวังครึ่งเนาะเผื่อไว้เผื่อความผิดหวังด้วยก็แล้วกันนะคะ สำหรับไพ่เดทนะคะเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกเองนะมีชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกด้วยกันเองหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ ในช่วงอดีตนั้นนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกหลายๆคู่หลายๆท่านมีการจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะอาจจะเริ่มที่จะ move on หรือพยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะนี่คือไพ่เดทบอกอย่างนั้นนะคะแล้วชาวราศีพิจิกนะถึงแม้ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็ตามนะคะในเรื่องของความรักไม่ค่อยจะสมหวังหรืออะไรสักเท่าไหร่แต่คุณเป็นคนที่จริงจังกับความรักรักจริงเกลียดจริงรักแรงเกลียดแรงเกลียดนี่เข้ากระดูกเลยนะอย่าทำให้ชาวราศีพิจิกเกลียดก็แล้วกันนะคะแต่ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่เข้าใจโลกนะคะเพราะว่าเขาผ่านเรื่องราวร้ายๆในชีวิตนั้นมามากมายนะคะรวมถึงในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีพิจิกที่ทำงานหรือมีอาชีพเกี่ยวกับในเรื่องของหมอพยาบาลหรือเภสัชกรหรือสาธารณสุขนะคะอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเวชภัณฑ์ยาการรักษาผู้ป่วยอะไรอย่างนี้นะคะมันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าชาวราศีพิจิกนั้นก็ประสบความสำเร็จดีในหน้าที่การงานนั้นๆนะคะและมีชาวราศีพิจิกนะคะในอดีตที่ผ่านมานั้นอาจจะมีการได้ไปร่วมงานศพญาติหรือเพื่อนหรือคนที่รู้จักเนาะไพ่เดทมันบอกอย่างนั้นนะคะ The Moon นะคะสำหรับไพ่ The Moon ในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นนะคะหมายความว่า บางทีนะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะพยายามที่จะปกปิดความลับเอาไว้นะคะเก็บงำซ่อนเร้นความลับเอาไว้ไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะในช่วงนี้หรือในอดีตก็ตามนะคะมันเป็นไพ่ในอดีตแล้วเนาะมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้เนาะ รู้สึกได้ว่าถ้าคุณคบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะถ้าเขายังไม่เปิดเผยตัวตนกับคุณหรือเขายังไม่แนะนำตัวคุณกับ เพื่อนกับครอบครัวของเขานี่คุณก็อย่าไปมั่นใจมากเลยนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาก็ได้เนาะนะคะถ้ารักกันจริงก็ต้องเปิดเผยนะคะก็คือแบบความลับไม่มีในโลกหรอกนะคะให้เชื่อไพ่ใบนี้เลยนะว่าความลับไม่มีในโลกนะสักวันก็ต้องรู้นะน้ำลดต่อก็ต้องผุดขึ้นมาแน่นอนนะคะ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands นะคะสำหรับคนที่มีเจ้านายนะคะที่เป็นผู้หญิงในช่วงนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพิจิกหลายๆท่านนะคะ ทำงานกับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะอาจจะมีหัวหน้าฝ่ายเป็นผู้หญิงอาจจะมีเจ้านายเจ้าของบริษัทเป็นผู้หญิงหรืออะไรก็ตามนะคะ เขาดูเหมือนจะเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็เข้าใจลูกน้องนะ เขาไม่ได้เป็นคนจอมบงการจอมเขาเรียกว่าอะไร เคร่งครัดในเรื่องของกฎวินัยอะไรมากมายนะแต่ ขอให้คุณนั้นรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายแค่นั้นคุณก็จะเป็นคนที่เอ็นดูในสายตาของเจ้านายคนนี้แล้วนะคะเพราะว่าเธอเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนเข้าใจลูกน้องนะคะนะปกครองลูกน้องด้วยความเข้าอกเข้าใจลูกน้องไม่เอาเปรียบลูกน้องนะ สำหรับเจ้านายผู้หญิงคนนี้นะคะถือได้ว่าในอดีตนั้นชาวราศีพิจิกหลายๆคนที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนั้นก็มีความโชคดีในระดับหนึ่งเจ้านายเอ็นดูนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่5เหรียญสำหรับไพ่5เหรียญนะคะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกนะคะหลายๆคนในอดีตนะ อารมณ์ประมาณว่าถูกทอดทิ้งนะคะเหมือนอารมณ์แบบปล่อยให้แบบปล่อยปละละเลยนะคะมันเหมือนความรู้สึกแบบไม่ใส่ใจกันนะ ในความรักก็อารมณ์ประมาณว่าไม่ค่อยใส่ใจกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือ เวลาที่ชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วยเหลือใครนี่ก็ช่วยเหลือเต็มที่แต่เวลาพอที่ตัวเองเดือดร้อนหรือชาวราศีพิจิกเดือดร้อนนี่จะไปขอความช่วยเหลือจากใครนี่ ยากมาก นะคะไพ่ใบนี้บอกอย่างนั้นนะคะเหมือนรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกทอดทิ้ง เวลาตัวเองเดือดร้อนทำไมชาวราศีพิจิกนั้นไปช่วยเต็มที่ด้วยนะคะแต่เวลาชาวราศีพิจิกเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือจากเขานี่ ทำไมไม่ได้นะคะเหมือนทำบุญกับคนนี่ไม่ขึ้นนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ นะในเรื่องการเงินเช่นเดียวกันนะคะ นะ โอเคไพ่ในอดีตผ่านไปนะ อาจารย์จะดูในส่วนของไพ่ปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีพิจิกนะคะว่าไพ่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับไพ่ปัจจุบันใบแรกนะคะ6ดาบ Page of Wands 4ไม้ Eight of Cups และก็ Wheel of Fortune นะคะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนะคะซึ่งไพ่ใบแรกนะคะคือไพ่ตัวตนของคุณในปัจจุบันว่าคุณรู้สึกอย่างไรว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะนั่นหมายความว่าในปัจจุบันนี้นะคะชาวราศีพิจิกมีหลายๆเรื่องอาจจะมีหลายๆปัญหาเข้ามาถาโถมให้ชาวราศีพิจิกจะต้องได้คิดจะต้องได้แก้ไขปัญหานะคะ บางทีนะอาจารย์บอกอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะคะว่า ปัญหาบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาในการคลี่คลายปัญหา นะคะ บางอย่างนะมันต้องใช้เวลานะคะมันจะ ค่อยๆกระจ่างชัดเจนขึ้นนะ สำหรับใครหลายๆคนชาวราศีพิจิกอาจจะไปทำงานต่างประเทศอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดไม่ค่อยได้อยู่ใกล้บ้านเกิดเมืองนอนสักเท่าไหร่นะอันนี้ไพ่6ดาบบอกแบบนั้นนะคะ แต่ ในใจลึกๆของชาวราศีพิจิกนั้นมีหลายเรื่องให้คุณคิดนะรวมถึงเรื่องปัญหาของการงานการเงินนะรวมถึงความรักด้วยนะ ต้องใช้เวลานะคะในการที่แก้ไขปัญหานะเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น นะคะอาจารย์บอกได้แค่นี้นะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Wands สำหรับไพ่ Page of Wands นะ ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์เกริ่นไปแล้วว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะมีลูกดีมีลูกที่ตั้งใจเรียนนะแถมเขาเรียนเก่งทำงานเก่งด้วยนะ บางทีเขาอาจจะจบมาทำงานใหม่หรืออาจจะเริ่มงานใหม่หรืออะไรก็ตามนะ ลูกของชาวราศีพิจิกนั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งถ้าจะไปสอบเข้ามหาลัยอาจจะเป็นมหาลัยดังๆของมหาลัยของประเทศไทยนะจุฬาธรรมศาสตร์นะ มหิดลอะไรประมาณนี้เลยนะเป็นคนที่เรียนเก่งมากคนหนึ่งนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ไม้สำหรับไพ่สี่ไม้นะคะสำหรับคนที่เริ่มขยับขยายกิจการนะคะเริ่มจะมีธุรกิจมากขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกนะอาจจะเริ่มมีกำลังในการไปเช่าซื้อหรืออาจจะไปเช่าตึกแถวในการทำธุรกิจส่วนตัว นะคะเริ่มมีความมั่นคงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะในการทำมาค้าขายในการทำมาหากินนั่นเองเนาะ ก็ถือได้ว่าคุณมีความมั่นคงระดับหนึ่งของชีวิตก็แล้วกันนะคะ มีการขยับขยายธุรกิจมากขึ้นนะต่อมานะคะเป็น Eight of Cups สำหรับไพ่ปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนะที่จับได้ไพ่ Eight of Cups นั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกหลายๆคนเลยนะที่มีคู่ครองหรืออาจจะมีคนรักอยู่ในช่วงนี้นะคนรักของคุณจะ support ความรู้สึกของคุณนะ เขาเข้าใจความรู้สึกของชาวราศีพิจิกดีมากนะในช่วงนี้นะคะแถมเขาจะนำโชคลาภนะคะมาให้กับชาวราศีพิจิกที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ด้วยนะ รู้สึกได้ว่าเขาจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยแหละ นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Wheel of Fortune สำหรับไพ่ Wheel of Fortune นะคะรู้สึกได้ว่า คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายอยู่ในขณะนี้ในช่วงปัจจุบันนะชาวราศีพิจิก คุณก็จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นนะคะ เริ่มรู้สึกหายจากอาการเจ็บป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ตามนะ วงล้อแห่งโชคลาภไพ่ Wheel of Fortune นี้ก็เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ขายที่ดินหรืออะไรเงี้ยคุณก็ประสบความสำเร็จดีเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของที่ดินที่ทางหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วรู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกนะในช่วงปัจจุบันนี้อาจจะคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกด้วยกันเอง ชาวราศีสิงห์ชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกุมนั่นเองนะสี่ราศีนี้เด่นๆขึ้นมาเลยนะคะจากตัวไพ่ Wheel of Fortune คบกันแล้วมีความสุขคบกันแล้วหายจนนะคะคบกันแล้วสามารถเขาเรียกว่าอะไรมีโชคลาภ หนุน ดวงซึ่งกันและกันนั่นเองนะ โอเค ต่อมานะคะอาจารย์จะดูในส่วนของไพ่อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาว ราศีพิจิกนะในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Swords สามไม้ เก้าถ้วย The Tower แล้วก็ King of Pentacles นะคะ สำหรับไพ่ตัวตนของชาวราศีพิจิกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ ไพ่ Knight of Swords นะ มันเป็นอัศวินถือดาบใช่ไหม ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอะไรก็ตามในช่วงนี้คุณจะต้องมีการได้ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะ บางทีก็อาจจะมีการได้ไปออกนอกสถานที่นะคะ ได้ทำงานนะ บางคนนี่ทำงานออกนอกสถานที่บ่อยมากนะคะ นะไพ่ Knight of Swords บอกว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วไพ่ Knight of Swords นะยังบอกภายในใจลึกๆนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะมีอาการงอนกันกับแฟนหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งงอนกันนะ แล้วฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะง้อขอคืนดีนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะ แล้วก็สู้ไม่ถอยด้วย แล้วก็เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ จะง้อจนกว่าจะยอมคืนดีอะไรประมาณนี้นะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่งอน แล้วก็ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง แล้วก็พยายามที่จะง้อขอคืนดี พยายามที่จะติดต่อกลับมาหาหรือจะมาพูดคุยกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ นะไพ่ใบนี้บอก2กรณีด้วยกันนะคะทำงานไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะทำงานจะต้องมีเรื่องจะต้องแก้ไขปัญหาต่อสู้ฟันฝ่า และก็มีการง้อกันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่3ไม้สำหรับไพ่3ไม้นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกหลายๆคนนะคะมี อาชีพในการจัดงานอีเวนต์งาน organizer บางคนจัดงาน organizer เกี่ยวกับงานแต่งงานนะคะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงระบาดของโควิด -19 นะคะรู้สึกได้ว่า พิธีมงคลสมรสหรือการที่จะไปจัดให้ใครมาชุมนุมกันเยอะๆเนี่ย มันเป็นไปได้ยากนะคะนั่นหมายความว่าในอาชีพ organizer หรือในอาชีพการจัดงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็จะซบเซาลงไปบ้างนะคะในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะ แต่ก็ยังไงนะคะรู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกหลายๆคนนะคะพยายามที่จะหันมาทำงานออนไลน์มากขึ้นหรือว่าขายของออนไลน์มากขึ้นนะคะนั่นก็เป็นทางออกที่ดีนะ ในไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่9ถ้วย สำหรับไพ่9ถ้วยนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกเองนั้นนะคะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวของคนรักของคุณนะแล้วไพ่ใบนี้นะ มันเป็นความรักของเพศที่หลากหลายนะไม่ใช่เป็นเฉพาะผู้หญิงรักกับผู้ชายนะมันมีหลากหลายเพศนะอาจจะเป็นเกย์คิงเกย์ควีนทอมดี้ หรือว่าสาวประเภท2หรืออะไรก็ตามนะมันมีหลากหลายเพศ ความรักหลากหลายเพศสำหรับชาวราศีพิจิกอาจจะคบหาดูใจกับเพศเดียวกันหรืออาจจะคบหาดูใจกับคนหลากหลายเพศอะไรอย่างนี้นะคะ นะ แล้วต่างฝ่ายต่างมีความมั่นใจแล้วก็มีความมั่นคงให้กับอีกฝ่ายหนึ่งพอสมควรนะคะในความรักครั้งนี้นะ ไม่ว่าจะเพศอะไรก็ตามขอแค่คุณเป็นคนดีแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ โอเคนะคะเป็นไพ่ The Tower ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบนี้นะคะขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย นะคะสุขภาพของชาวราศีพิจิกนั้นอาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนหรือคนที่คุณรู้จักนะคะอาจจะเก็บไข้ได้ป่วยได้นะคะในช่วง อนาคตนี้นะคะหรือในเดือนมีนาคมนี้เนาะแล้วชาวราศีพิจิกนะคะขอให้ระมัดระวังนิดนึงก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุนะ อาจจะทำให้คุณถึงขั้นเลือดตกยางออกได้ง่ายๆนะคะถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะคะมันเป็นไพ่ในอนาคตเนาะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะอาจารย์ก็ไม่อยากจะอ่านเลยนะซึ่งมันเป็นจรรยาบรรณของ หมอดูนะก็คือแบบ ถ้าคุณสองคนไม่พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้เอาไว้นะรู้สึกได้ว่าอาจจะมีการเลิกลากันได้ง่าย นะคะสำหรับคู่ที่ มีเรื่องกันระหองระแหงกันหรือไม่เข้าใจกันมาสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ มีอะไรก็ตามก็ขอให้คุณสองคนนั้นหันหน้ามาปรึกษากันนะเพราะมันเป็นช่วงที่เบาบางมากนะคะมันอาจจะมีการเลิกลากันได้ง่ายนะเพราะว่ามันขึ้นไพ่ The Tower ด้วยเนาะนะ ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะคะ King of Pentacles นะสำหรับไพ่ King of Pentacles นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกนะหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีพิจิกนะอาจจะทำงานธนาคารทำงานสินเชื่อทำงานเกี่ยวกับในเรื่องการเงินนะ แล้วบางคนนะคะอาจจะมีการเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะมีเงินระดับแบบพันล้านเลย นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของบริษัทด้วยซ้ำไปนะ แล้วไพ่ใบนี้นะคะจะมีชายวัยกลางคนหรือชายอายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตของผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะ ถือได้ว่าเขาเป็นคนที่มีฐานะดีมาก นะฐานะครอบครัวของเขาดีมากรู้สึกว่าเขาเกิดบนกองเงินกองทองด้วยแหละนะคะสาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็จะได้เจอกับคนบุคลิกแบบนี้ถึงแม้ว่าเขาจะอายุมากกว่าคุณก็ตามนะอายุ 40 ปีขึ้นไปแต่เขามีธุรกิจส่วนตัวนะมีเงินมากอาจจะถึงพันล้านด้วยซ้ำไปนะอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะแต่ก็เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวนะถ้าใครอยากรู้ลึกนะคะก็ขอให้ดูแบบส่วนตัวก็แล้วกันนะ แต่ นั่นแหละค่ะคุณจะมีความโชคดีแล้วก็ได้เจอกับบุคคลคนคนนี้นะสำหรับสาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ในส่วนของไพ่สรุปนะคะอาจารย์ก็จะสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกก่อนเลยนะ Page of Pentacles 7 ถ้วยแล้วก็10 เหรียญโอ้โหชาวราศีพิจิกในช่วงนี้มีไพ่แบบดีๆ เยอะนะคะมาดูที่ไพ่ Page of Pentacles นะคะซึ่ง เป็นไพ่สรุปนะคะให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่สรุปใบนี้นะคะคุณได้อภิชาตบุตรนะ สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีลูกในช่วงนี้นะเขาจะเป็นคนที่เชื่อฟังคุณนะเป็นอภิชาตบุตร เป็นคนที่เรียนเก่งเรียนดีเป็นหัว ก้าวหน้านะ แล้วเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าอะไรรู้จักคุณค่าของเงินนะ <laughs> ลูกของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่รู้ค่าของเงินบางทีเขาชอบหยอดกระปุกชอบหยอดกระปุกออมสินหรืออะไรประมาณนี้เขารู้ค่าของเงิน นะคะแล้วเขาเป็นหัวการค้าเป็นเด็กที่รู้จักการค้าขายด้วยนะคะถือได้ว่าเป็นเด็กดี คนหนึ่งนะคะ นะลูกของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ แล้วไพ่ใบนี้นะคะ Page of Pentacles ยังอ่านไปอีกใน เรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องความรักนะคะรู้สึกว่า มีใครคนใดคนหนึ่งจะมาขอโอกาสจากชาวราศีพิจิกนะ เขาจะเข้ามาขอโอกาสในที่นี้นะคะหมายความว่าเหมือนว่าคุณนั้นเป็นโลกทั้งใบของเขาคุณเป็นความสุขของเขานะเขาอยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีพิจิกนะคะว่าจะให้โอกาสเขาอีกไหมเนาะ7ถ้วยนะคะสำหรับไพ่7ถ้วยนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกนั้นยังมีความเพ้อฝันนะคะมีการฝันว่าอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองอยากจะมีบ้านหลังสวยอยากจะมีคนรักหน้าตาแบบนั้นแบบนี้นะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะแต่มันก็ยังมีความเพ้อฝันอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้ยังแสดงอาการของคนที่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์มากนะอยู่ใกล้ใครนี่ รักชอบคนนั้นได้ง่ายนะคะสำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะชาวราศีพิจิกก็ขอให้ดู อาการดูความรู้สึกของตัวเองอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าคุณอาจจะไปอยู่ใกล้คนหล่อคุณอาจจะอารมณ์อ่อนไหวหลงรักใครได้ง่ายๆอยู่ใกล้คนสวยคุณอาจจะหลงรักคนสวยคนนั้นได้ง่ายๆนะรู้สึกว่าจิตใจอ่อนไหวมากเป็นพิเศษนะคะนะอาจจะออกจากเจ้าชู้ไปนิดนึงเจ้าชู้ด้วยอารมณ์แหละนะคะ เพราะว่าอารมณ์อ่อนไหว ต่อมานะคะเป็นไพ่10เหรียญสำหรับไพ่10เหรียญนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกนั้น อาจจะมีการได้รับมรดกที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะเป็นไปได้สูงมากนะคะนะแล้วคนที่ทำงานเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้คุณก็ประสบความสำเร็จดีเช่นเดียวกันถือได้ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เศรษฐีนะ แล้วถ้าคุณ เขาเรียกว่าอะไรมีการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอาจจะถึงขั้นถูกลอตเตอรี่ด้วยซ้ำไปนะสำหรับไพ่เศรษฐีใบนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะไพ่ใบไหนนะคะที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่ไม่ตรงนะคะก็ไม่ต้องเก็บเอาไปใส่ใจนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้Golden Angelด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ